ตอนที่2กลิ่นปริศนาในโกดังร้าง เสียงปิดประตูเหล็กม้วนดังสนั่นก้องสะท้อนไปทั่วซอยเปลี่ยวยามวิกาล เบลยืนหอบหายใจ มองดูที่ซุกหัวนอนแห่งใหม่ของเธอด้วยแววตาว่างเปล่าและเหนื่อยล้า มันคือโกดังเก่าเลขที่ 13 ตั้งอยู่สุดซอยลึกแถบชานเมืองที่ไร้ผู้คน ค่าเช่าของมันถูกแสนถูก ถูกจนน่าสงสัย เหมือนเจ้าของแค่อยากหาคนมาเฝ้าที่ให้ฟรีๆ แต่ณเวลานี้เบลไม่มีสิทธิ์เลือก เธอหนีเจ้าหนี้มาไกลเกินกว่าจะเรื่องมาก สภาพข้างในโกดังมันแย่กว่าที่คิดไว้มาก มันกว้างเกินความจำเป็น และเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฝุ่นหนาเตอะ หยากไย่เกาะเต็มเพดานราวกับม่านสีเทา กลิ่นเหม็นอับของเชื้อราและความชื้นลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ แต่ที่แปลกประหลาดจนน่าขนลุกคือ ท่ามกลางกลิ่นเหม็นเน่าของความเก่าเก็บพวกนั้น มันกลับมีกลิ่นหอมเอียนๆของธูปลอยมาแตะจมูกเป็นระยะ ทั้งที่เธอกวาดสายตามองไปรอบๆจนทั่วแล้ว ไม่เห็นศาลพระภูมิหรือแม้แต่หิ้งพระสักหลังเดียว